วันนี้เสนอเมนูแกงเห็ดรวมนะครับ น้ำย่านางสำเร็จรูปใส่เลย พริกแห้งตะไคร้ใบมะกรูดข่านะครับนิดหน่อย ทีเลย บึ้ม จากนั้นใส่น้ำล้างครกลงไปเลยนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วใส่ฟักทองลงไปเลยนะครับ ทองเราสุกแล้วใส่บวบหอมลงไปเลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยปลาร้านะครับหนึ่งขวด น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ มีเห็ดไอ้เนี่ยก็นางนางฟ้ากับ เห็ดปวกญี่ปุ่น
กับเห็ดปวกไก่น้อย
ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับนิดหน่อยนะครับ ชิมดูแล้วเมื่อกี้มันจาง ใหญ่ซูไซนะครับ วอเตอร์ฟิตนะครับนิดหน่อย สองรอบตั้งสติ เดี๋ยวจะมีคนจะถามว่านะครับทำไมไม่ใส่ไอ้ข้าวเบือนะครับ ไอ้ น้ำยานางเขาเจ้าแถมมาแล้วครับเหนียวแล้วครับ มันผสมอยู่ในน้ำยานางครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่หอมผักอีตูแล้วก็ชะอมนะครับลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับแกงเห็ดนะครับเห็ดรวม